สวัสดีครับพบกับรายการชุมชนคนอาสากันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมกิติพัฒน์ศรีหิรัญกุลนะครับพาทุกท่านมาอยู่ที่สถาบันทรัพยากรน้ำและการเกษตรองค์การมหาชนนะครับเรามาที่นี่เพื่อที่จะมาพูดถึงเรื่องของมูลนิธิอุทกพัฒน์นะครับสถานที่แห่งนี้เป็นสำนักงานชั่วคราวของมูลนิธิอุทกพัฒน์ มูลนิธิน้องใหม่ล่าสุดที่ปรากฏเป็นข่าวออกมานะครับฟังชื่อก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นมูลนิธิที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ น้ำแน่นอนนะครับที่มาที่ไปของมูลนิธินี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรภารกิจสำคัญของมูลนิธินี้จะทำอะไรบ้างนะครับแล้วเราคนไทยทุกคนจะมีส่วนในการเข้าไปร่วมในการผลักดันให้มูลนิธินี้เจริญก้าวหน้าได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปตามกันเลยครับ ครับอย่างที่บอกนะครับว่ามูลนิธิอุทกภัทนั้นฟังชื่อก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นมูลนิธิเกี่ยวกับน้ำนะครับแต่หลายท่านอาจจะ อยากจะทราบนะครับว่าที่มาที่ไปของมูลนิธินี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับเพื่อให้ทราบที่มาที่ไปของมูลนิธินี้นะครับเราก็จะไปคุยรายละเอียดเรื่องนี้นะครับกับทางเลขาธิการมูลนิธิอุทกภัทนะครับท่านอาจารย์ดรรอยนจิตดอนนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อย่างที่หลายคนสงสัยอาจารย์ว่ามูลนิธิอุทกภัทเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงเพราะว่ามันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ในช่วงจังหวะที่มีปัญหาน้ำท่วมพอดี
ครับ
จริงๆแล้วมันเกี่ยวเนื่องกันไหมครับ
อ่า เริ่มเลยนะครับเริ่มตั้งแต่
ครับ
ทางกสทช.เองก็อยากจะทูลเกล้าถวาย
ครับ
เงินพระองค์ท่านเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ในวโรกาสที่พระองค์ท่านครบ แปดสิบสี่ พรรษา ท่านสุเมธก็นำเข้าเฝ้ามีผมด้วยมี คุณศิวพรมีดร.รอยบุญ
ครับ
นะฮะแล้วก็ส่วนของกสทช.ก็ถวายเงินพระองค์ท่านไป แปดสิบสี่ ล้าน
อืม
นะฮะเสร็จแล้วก็ทูลพระองค์ท่าน ว่าอยากจะ ทูลขอพระราชวินิจฉัยนะครับว่าสมควรไหมเป็นการสมควรไหมจะตั้งมูลนิธิที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำ นะครับ
อืม
เสร็จแล้วก็ทำหนังสือกราบบังคมทูลขึ้นไปท่านสุเมธเป็นผู้ลงนาม
ครับ
นะครับว่า จะขอดำเนินการนะฮะมีพระจะจะมีพระราชวินิจฉัยอย่างไร นะครับถ้าจะทำมูลนิธิเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับก็ขอพระราชทานตราสัญลักษณ์ขอพระราชทานชื่อ
ครับ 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 ครับ
ขอพระราชทานให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
นะก็ทรงโปรดเกล้าลงมาวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ นะฮะต้นปีนี้
อืม ครับ
นะฮะให้ตั้งเป็นมูลนิธิ นะฮะแนวคิดเรื่องนี้มีก่อนน้ำท่วม
อืม
นะครับแต่ว่าเราก็เริ่มเล็งเห็นแล้วว่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำจากการที่ทางผมเองตามท่านสุเมธตันติเวชกุลเนี่ยเข้าเฝ้า
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เกือบจะทุกปีเพื่อจะถวายรายงานเรื่องน้ำก็ทรงรับสั่งต่อเนื่อง
ครับ ฮะ ครับ
นะฮะในหลายประเด็นครับ
ครับ การ การที่ทางอาจารย์เอง ดร.สุเมธเองมีแนวคิดที่จะตั้งมูลนิธินี้
ครับ ครับ
ขึ้นมาเนี่ย ทุกวันนี้บ้านเราไม่มีหน่วยงานที่ อ่า มีเรื่องการบริหารจัดการน้ำที่ ที่พอเหรอฮะ หรือยังไง
อันแรกสุดนะฮะ
ครับ
ส่วนที่เราคิดเนี่ยคงคงไม่ใช่อย่างนั้นโดยตรงนะฮะ
ครับ ครับ
ผมขออนุญาตตอบแทนท่านอื่นด้วยก็คือว่า ส่วนแรกสุดก็คือเห็นว่างานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรักมากที่สุด
ครับ
ก็คือเรื่องน้ำอันที่หนึ่งอันที่สองท่านทรงงานเรื่องนี้มาตั้งหกสิบปีแล้วกว่าหกสิบปีแล้ว
อา ครับ ครับ
แล้วก็มีความรู้มากมายมีตัวอย่างความสำเร็จมากมาย
ครับ
นะครับทำอย่างไร ในฐานะประประชาชนในฐานะพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านเนี่ยจะทำงานถวาย เพราะว่าท่านสุเมธเองก็ดีทางผมเองก็ดีได้มีโอกาสกราบพระบาทพระองค์ท่าน
อืม ครับ
แล้วก็ทูลท่านว่าเราจะทำงานถวายพระองค์ท่าน นะ
อืม ครับ
ก็ก็อยากทำมาตลอด
แล้วเป็นช่วงจังหวะที่ครบรอบ
ก็ได้โอกาสพอดี
แปดสิบสี่ พรรษาด้วย
ครับ
ก็เลยทูลเกล้าขอพระราชวินิจฉัย
ครับ
แล้วพระองค์ท่านก็
โปรดลงมานะครับก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมา
อืม ครับ
นะฮะ
อันนี้ก็เริ่มต้นเป็น เป็นมูลนิธิเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่า
ก็ให้พระราชทานให้ทั้งชื่อ
ฮะ
ให้ทั้งอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ทั้งเรื่องของ เงินเริ่มต้น
และตราสัญลักษณ์ด้วย
ตราสัญลักษณ์ใช่ครับ
ครับทีนี้มูลนิธิอุทกพัฒน์ที่ที่ทางอาจารย์กับ
ครับ
ทางดรสุเมธแล้วก็อีกหลายๆท่านคุยกันเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
แนวทางเราเราต้องการตั้งให้เป็นองค์กรบริการทางวิชาการหรือว่าเป็นองค์กรที่บริการทางเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับน้ำหรือว่าทั้งหมดเลย
คือมูลนิธิเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คงจะไม่ได้ไปทำอะไรแทนที่รัฐบาลนะครับ
ครับ
ก็คงไปทำอะไรเสริมรัฐบาลมากกว่าก็ดูว่ายังมีอะไรโหว่บ้าง
อืม ครับ
นะฮะแต่หลักๆก็คือ ที่ตั้งใจกันเอาไว้ก็คือทำตามพระประสงค์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าความรู้ที่พระองค์ท่านสร้างเอาไว้เนี่ยมันจะเดินต่อยังไง
ครับ อืม อื
นะฮะ
ม ครับก็ก็ถ้าถ้าถ้าฟังอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการเผยแพร่
ครับ
พระเกียรติประวัติของพระองค์ท่านที่ท่านพระองค์
ครับ
พระปรีชาสามารถ
แต่วิธีการเผยแพร่จะต่างจาก ปกติก็คือไม่ได้ไปจัดงาน
ครับ
แต่จะเป็นการเผยแพร่ที่นำไปสู่ อะไรการพัฒนาจริง
เห็นเป็นรูปธรรมเลย
ๆใช่ ไม่ใช่จัดงานนะฮะแต่จะเป็นการที่เข้าไปยกตัวอย่างอย่างเช่นไปร่วมกับชุมชนนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงนำหลักทฤษฎีใหม่
อ่า ครับ ครับ
นำหลักเกี่ยวกับเรื่องแก้มลิงนำหลักไม่รู้กี่เรื่องที่พระองค์ท่านทรงทำไว้อย่างเช่นฝายชะลอความชุ่มชื้นปลูกป่า
อืม ครับ อืมอืม
นะครับเอาเข้าไปเสริมทำให้เกิดการจัดการน้ำในระดับชุมชน
อืม ครับ
ครับ
ภารกิจหลักๆของมูลนิธิอุทกพัฒน์ที่ทางอาจารย์
ครับ ครับ
ทางทีมงานวางเอาไว้นี่ จะมีกี่กี่อย่าง
ครับ ที่ที่คิดกันไว้เนี่ยนะครับมีสี่เรื่องด้วยกัน
ครับ ครับ
เรื่องแรกก็คือทำตามพระประสงค์ นะครับ
อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเรื่องที่สองก็คือสิ่งที่พระองค์ท่านทรงเริ่มเอาไว้ตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ
ก็คือเพื่อจะให้เกิดการจัดการน้ำที่ดีขึ้นเนี่ยทรงเริ่มโครงการอันหนึ่งก็คือโครงการระบบเครือข่ายเพื่อการจัดการทรัพยากรน้ำแห่งประเทศไทยเป็นการรวบรวมข้อมูลน้ำของประเทศเข้าด้วยกัน
อืม ให้อยู่จุดเดียวกัน
ใช่ครับ
ซึ่งมูลนิธิชัยอุทกพัฒน์จะเป็นเจ้าภาพในการรวบรวมด้วย
เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนนั้นใช้เงินสกวใช้เงินกปร
ครับ ครับ
ใช้เงินมูลนิธิศึกษาพัฒน์แล้วก็ใช้เงินส่วนหนึ่งของสวทชครับ
ครับ
แล้วก็เริ่มถวายงานพระองค์ท่านปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
อื
นะครับครั้งนั้นเนี่ยพระองค์ท่านเสด็จประทับอยู่ที่วังไกลกังวล
ม ครับ
ก็จากการที่รวบรวมข้อมูลแล้วสามารถที่จะอะไรฮะ นำข้อมูลมา รวมกันได้
อืม
นะฮะแสดงบนเว็บไซต์เนี่ยก็ทำให้พระองค์ท่านถึงแม้จะประทับอยู่ที่วังไกลกังวลเนี่ยก็สามารถจะทรงงานเรื่องน้ำได้
อืมอันนี้ภารกิจที่สอง
ครับ ภารกิจที่สามนะครับภารกิจที่สามนี่จะเป็นเรื่องของการที่จะทำวิจัยละ
ภารกิจที่สาม ทำวิจัยโดยโดยโดยทีมงานของมูลนิธิเองเลยฮะ
นิดเดียวครับเรื่องข้อมูลนะครับเมื่อกี้นี้ผมอาจจะหลุดบางเรื่องไปนะฮะเรื่องข้อมูลเนี่ย
ครับ ฮะ
พอเรารวบรวมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย
ครับ
พระองค์ท่านก็ได้ส่งงานข้อมูลมาตลอดก็ได้ใช้
ครับ ครับ
นะฮะไม่ว่าจะน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะฮะน้ำแล้งปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ
นะครับน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้ส่งงานบนระบบตลอด
อื
นะฮะ
ม
ก็ ก็มาถึงจุดที่ว่าทำยังไงข้อมูลเหล่านี้ จะไปถึงชาวบ้านได้ นะฮะซึ่งตรงนี้
อืม
นะฮะ
ครับ
หลักๆก็คือคิดว่า เราคงต้องทำงานร่วมกับสื่อมวลชนเพราะสื่อมวลชนเนี่ยจะช่วยเราในการเชื่อมข้อมูลย่อยข้อมูลให้ไปถึงชาวบ้านได้
อืม ให้มันออกเป็นภาษาชาวบ้านที่ชาวบ้านเข้าใจ
ใช่ ออกทั้งโทรทัศน์ออกทั้งวิทยุ
อืมแต่ทุกวันนี้บางที
สื่อที่ดีที่สุดแล้ว
การนำเสนอข้อมูลผ่านผ่านทางสื่อเองบางทีสื่อก็ยังสื่อสารออกไปในภาษาทางวิชาการ
ใช่ แล้วเราจะไปคุยกับชาวบ้านรู้เรื่องได้ไงขนาดเราคุยกับสื่อมวลชนบางทีก็ยังมีช่องว่างยังมีช่องว่างเยอะมาก
<laughs> เออ ยังงง อืม
เนี่ยฮะ
ครับ
ผมคิดว่าจุดนี้ก็คือจุดสำคัญ
ครับ
นะฮะที่จะเป็นตัวเชื่อม
ฮะ
แล้วก็ทำลายกำแพง
อืม
นะฮะก็คือเราจะคุยกับสื่อมวลชนเองมากขึ้น
ครับ
เรื่องข้อมูลน้ำ
แล้วบางทีสื่อมวลชนเองก็ต้องก็ต้องทำความรู้จัก
ครับ ใช่แล้ว
กับคำศัพท์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับน้ำ
ฮะ ฮะต้องมาช่วยงานผม
<laughs> อันนี้เป็นภารกิจที่สองภารกิจที่สามเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ค้างอยู่เป็น
นะ ภารกิจที่สามนี่ก็คือเรื่องของ งานวิจัย
งานวิจัย
เพราะว่าหลังๆเนี่ยเข้าเฝ้าพระองค์ท่านจะรับสั่งอยู่หลายเรื่องนะฮะ
ฮะ
ไม่ว่าจะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง
ครับ
ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่
ครับ
จะทรงรับสั่งว่าฝนก็เปลี่ยนแล้ว
อือฮึ
นะฮะเห็นแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยก่อผลยังไง
ครับ
แล้วจะเปลี่ยนการบริหารจัดการน้ำอย่างไร
ซึ่งก็ต้องอาศัย
คำถามที่ยิ่งใหญ่งานวิจัย
งานวิจัย
นะฮะ
ฮะ
อันที่อีกอันหนึ่งที่ทรงรับสั่ง
ครับ
ลมก็เปลี่ยนนะ
อืม
เออจะเข้าใจมันยังไง
อ่า ครับ
นะฮะ
แล้วยังไงฮะต้องทางมูลนิธิต้องต้องสรรหานักวิชาการมาวิจัยเองหรือยังไงฮะ เราจะเป็นออกมาในรูปแบบไหน
พอพอสื่อช่วยประกาศออกไปเนี่ยนะครับปรากฏว่า
ครับ